ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยเดี๋ยวจะได้เป็นคนคูลๆโอ้โหไม่เคยเจอใครเท่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ช่วงนี้ ไอชึบโย กระต่ายลูกนี่กระต่ายกระเต่า
กระต่ายกับเต่างอกแงกงอกแงกงอกแงกอันยาวๆลองถือชิไหนลองถือชิ
พี่เจกลัวเปล่าเจกลัวเปล่าลูกพ่อแม่กลัว ว้ายลูกแม่ก็กลัวนะ
ตายตายตาย
พี่เจตกใจ
เต็มเลย อุ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่คือก้อนอะไรเนี่ย ฮะ พี่เจ อะไรอะครับ แต่งตัวหล่อไปไหนครับเนี่ยวันนี้ ฮะหมวกหนูใหญ่ไปไหมครับลูกเข้ามุมเหรอครับ เอานี่โชว์ยืนโชว์ยืนเหรอครับฮะ โอ้โห สุดหล่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย หมวกมันใหญ่ไปไหมลูกฮะ เอ้ยเอ้ยใส่กล้องป๊าป๊าเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีคนจะทำลายกล้องป๊าป๊าแล้วหนึ่งเดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่พาพีเจนั่งคาร์ซีทหน่อย
พี่เจพี่เจช่วยด้วยลูกกะ
โอ้ยมีคนจะได้ไปเที่ยวดีใจเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เฮ้ยใครอะ ใครได้ไปเที่ยวอะ
แต่วันนี้จะพาไปเที่ยวไกลเลยนะคะ
ใช่วันนี้จะได้เป็นการแบบว่า adventure ลูก
ป๊าป๊าใส่แว่นแบบป๊าเท่ใช่ไหม
adventure พี่เจเขาก็มีแว่น
โอเควันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับคันเดียวก็เดี๋ยวจะมีพี่ยงคนขับรถของเราแล้วก็มีพ่อพ่อมีพี่เจ มีคุณแม่ที่ถ่ายอยู่นะครับแล้วก็มีพี่เอื้อยนะครับพยาบาลของน้องแล้วก็มีป้าจิตนะครับเลขาส่วนตัวของท่านประธานเขา
เรานั่งรถเต็มเลยเรานั่งเต็มทุกที่นั่ง
วันนี้ เต็มทุกที่นั่งครับไปครับ let's go ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถเรียบร้อยป้านั่งข้างหน้าเลยคุณแม่ก็ ประจำการอยู่ข้างหลังตรงนี้ข้างๆพีเจ ลูกเป็นไงลูกเป็นไง
ก็คือบอกแล้วว่า5 นาที ก็คือ5 นาทียังไม่ถึงดี หลับแล้วจ้า
ข้างหน้านะครับนั่งเป็นข้างเป็นกำลังใจให้พี่ยงนะครับก็คือพ่อเอง แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมี แม่จุ๋ยพี่เอื้อยป้าจิตแล้วก็น้องพีเจนะครับวันนี้คันเดียวกันไปด้วยกันเที่ยวด้วยกันแบบแน่นๆเต็มรถเลยครับ ถึงแล้วครับเรียบร้อยเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่นี่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณครับคุณไม่ชอบใส่หมวกครับนี่แว่นลูกไม่ใส่เหรอแว่นก็ไม่ใส่เหรอลูก
เฮ้ย ก่อนหน้านี้ถอดไม่เป็นนะวันนี้ถอดเป็นละ
ฮะ วันนี้ถอดเป็นนะ
ไม่กินลูก
กินไม่ได้นะ
นี่น้องนานๆทีได้มาบ่มแดดเขาบ้างนะเราอะ ช่วงนี้
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยเดี๋ยวจะได้เป็นคนคูลๆอะชึบ
ไอชึบโย
โอ้โห ไม่เคยเจอใครเท่ขนาดนี้มาก่อนเลยเอาใส่หมวกหน่อยหมวกไม่เอา
หมวกไม่ได้หมวกไม่ได้แว่นพอได้
แว่นได้แต่หมวกไม่ได้นะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ Maze for Fun นะครับวันนี้เราจะพาท่านประธานคนนี้นะครับมาที่ Maze for Fun เพื่อที่จะให้เขาได้ใกล้ชิดและก็สัมผัสกับธรรมชาติเดี๋ยวเข้าไปดูว่า PJ สามารถเรียนรู้อะไรจากที่ Maze for Fun ได้บ้างแต่ว่าที่เข้ามาเห็นอย่างหนึ่งเลยนะตรงที่จอดรถที่นี่เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะหลังคานี่พลังงานแสงอาทิตย์อยู่ข้างบนทั้งหมดเลยนะคะอุ้ยหลายหลังเลยเขาติดโซลาร์เซลล์หมดเลยเนาะ
ก็ ช่วยลดพลังงานไปได้ด้วย
ค่ะมีบ้านต้นไม้มีบ้านต้นไม้
นี่ โอ้ยมีต้นไม้ด้วยท่านประธานเฮ้ย
ถ้าเราเห็นหมาน้อยป่ะแต่ไม่น้อยนะ
ฮะ หมายักษ์หมายักษ์ตัวใหญ่ฮะนี่หมายักษ์ตัวใหญ่มาแล้ว
หมายักษ์ รถจิ๋วน่ารักสุดๆเอาไปดูซิไปดูซิ
หมาตัวใหญ่ โอ้ย น่ารักมากเลยกับพี่เจนั่งอยู่ในนี้เหรอ
นี่พี่จะนั่งนี่สิ
พี่เจลองขี่เล่นๆนะ
พี่ขี่เล่น
อ่ะพี่เจ ฮึบ ไป เราไปบ้านต้นไม้กันดีกว่าคุณแม่
ก็ถ้าเกิดพีเจโตกว่านี้หน่อยนะคะก็จะเล่นตรงนี้ได้นะมันก็ดูเป็นแบบ outdoor ธรรมชาติ
ตอนนี้พีเจก็คือยังเล่นไม่ได้ป๊าป๊าก็พาเล่นแทนก่อนพีเจไว้เดี๋ยวหนูแบบเดินได้ป๊าป๊าพามาเล่นนะเฮ้ย
นี่มันก็แบบฝึกทักษะว่า
ชึบชึบ ชึบชึบชึบ
เดินเขาเรียกอะไรบนเชือกนะคะ
บนเชือกตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ให้ทรงตัวไปตัวไป
ว้า ว้า
ป๊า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 
ขาป๊าป๊าก็ไม่ค่อยดีหรือว่าหมามีจะมุดเข้าไป
ไม่เอา
ฮะพาลูกเล่นหน่อยดิ
เดี๋ยวถ้าเขาไปติดอยู่ตรงกลางคราวนี้ก็เอาออกยากอีกแหละ
อ่ะหมามีไม่โชว์มุดหน่อยเหรอ
มามิจะพาไปให้อาหารสัตว์มามิคิดว่ามันน่าจะ safe ที่สุด
ชอบไหมครับท่านประธานท่านประธานครับทานไป relax อยู่บนบ้านต้นไม้น่ารักน่ารักก่อนดีกว่า
นี่เขามีโซลาร์เซลล์ทุกจุดเลยพ่อ
ถึง โอ้จริงด้วยที่นี่เหมือนแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้าจากไอ้นี่เลยเนาะจากการไฟฟ้าเลยเนาะเพราะเท่าที่สังเกตดูแล้วคือแบบทุกจุดเขาก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ โซลาร์เซลล์ ตอนกลางคืนก็คงแบบดูดแสงเก็บไว้แล้วก็ไฟแบบสว่างไสวอย่างเงี้ย
ใช่โอ้บ้านต้นไม้น่ารักมากเลยอันนี้บ้านต้นไม้ก็
บ้านต้นไม้เขาน่ารักดีอะ
น่ารักมากอันนี้ก็คือนี่พีเจได้ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลยนะ
คือเราพาเดินเล่นรอบหมู่บ้านอะแต่มันไม่พอมันแบบมันเหมือนธรรมชาติไม่พอเนาะมันก็ยังเป็นถนนหนทางมีรถอันนี้ก็คือดูเป็นแบบเขาได้เห็นธรรมชาติจริงใช่ไหมลูก
ใช่ เอออยากไปเล่นแล้วเหรออยากไปเล่นไปดูไก่ดีกว่าว่าไปดูไก่
อะไร ไปไหม ไปดูไก่ไปดูไก่ไปเก็บไก่
ที่นี่เขามีไก่นะมีเต่า
พ่อระวังหัว
มีกระต่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
บรรยากาศสบายๆมีบ้านพักด้วย
จากบ้านเรามาที่นี่ประมาณกี่นาทีนะพี่ยง
54 นาที
54 นาทีเท่านั้นเองนะครับที่ Maze for Fun นะครับก็คือเราเข้าทางนี้แล้วก็เดินไปเราก็จะพบกับทุกๆกิจกรรมของที่นี่เขาจัดไว้เป็นแบบเป็นโซนเลยนะ
ใช
แม่เดี๋ยวเราไปกันแบบเป็นจุดๆไปเลยแล้วกันนะครับ
่ ได้ครับ
มาครับพี่เจ ที่ดื่มอุ้ย
กระต่า
ไตตายพี่ไตตาย
ย พี่เจดูเปล่า
แรบบิทนอนอยู่ในท่อ
เขาไปดูเขาดูมอเตอร์ไซค์พ่อ
ฮะ
เขา
พี่เจติดใจมอไซค์เหรอลูกนี่ไต่ตายเห็นเปล่าไต่ตายไต่ตายอยู่ข้างล่าง
ได้ กระต่ายลูกนี่กระต่ายกระเต่า
กระต่ายกับเต่างอกแงกงอกแงกงอกแงก
นี่หนูกระต่ายแล้วก็มีเต่าให้หนูดูเลยลูกตัวใหญ่มาก
โอ้ยเต่าตัวใหญ่มากโอ้เดี๋ยวต้องพาพีเจลงไปดูใกล้ๆนะโอ้ยดูเขาชอบเขาอยากดูเต่าอ่ะเนี่ยครับ
ไปค่ะ มาไปพีเจเรามีกิจกรรมทำเพียบเลยเอ้ามันเป็นเขาวงกตอ่ะคุณพ่อ
เอา
Pet for Fun ไหม
Pet for Fun Pet for Fun เหมือนจะต้องตรงใช่ไหม
ใช่
อ่ะทางนี้เลยเป็นเขาวงกตต้นไม้
เจอแพะเหรอมีแพะครับแบะอุ้ยถ้าพีเจเล่นได้นะสนุกเลยนะแล้วเขาก็มีพื้นแบบว่ากันกระแทกด้วยนะเป็นนุ่ม
แพะ อันนี้เดี๋ยวสักขวบ2 ขวบนะ
ๆอ๋อ obstacle race คือแบบนี้
เราพา อุ้ยแกะ อุ้ยดูสิพี่เจ
มันคือ นี่แพะกินอันนี้เหรอคะ อ่ะมามีว่าให้ตรงนี้ดูหนู
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยหนู
โหพี่เจดูสิ
พี่เจดู
มันอยากจะมากินหญ้านะพี่เจลองไหม
เจลองได้เหรอ
พี่เจลองไหมอันยาวๆลองถือสิไหนลองถือสิ
พี่เจกลัวเปล่าเจกลัวเปล่าลูกอะไรนะ
พี่เจบอกว่าพี่เจไม่จอย
พี่เจไม่จอยพี่เจกลัวเปล่า
เสียกลัวเปล่า
กลัวเปล่าลูกน้อย
นี่มีทั้งแม่แพะแล้วก็ลูกแพะเลย
เฮ้ยกลัวไม่ใช่แม่ไม่ใช่ลูกไม่จอยแม่กลัว
โอ้ยดูดิพี่เจ
พ่อแม่กลัว
โอ้เขาสวยมากเลยเนอะ
พ่อให้มามีอุ้มพีเจไหม
เฮ้ยไปดูแกะกันเร็วเจ
ชีพแกะนี่ก่อนจะไปแกะมีหมู
อุ้ย
พิกกี้
ลูกหมู
พิกกี้
มีลูกหมูตัวอ้วนด้วยพี่เจเห็นเปล่า
อ๋อหมูกินนมอุ้ยนั่นตัวพ่อแม่
แล้วมีนมไหม อ๋อตัวพ่อแม่อยู่ข้างในโหพี่เจ
นี่ตัวลูก
ดูสิให้นมไหม
ให้นมหมูเหรอ
ให้นมหมูหน่อยอะไรคุณแม่โชว์ให้นมหมูหน่อยครับ
ปกติให้แต่นมลูก
ปกติให้นมลูก
นี่ต้องให้นมหนูว้ายลูกแม่ก็กลัวนะโอ้ลูกกินตัวเดียวเลยเหรอแล้วน้องๆอีก2
โอ้ยดูดิ
คนน่ะ
พี่เจชิดซ้ายไปเลยอ่ะ
โอ้โหพีเจความเร็วเท่าไหร่ลูกครึ่งชั่วโมงขวดอันนี้ความเร็ว1 นาทีขวด
1 นาทีขวดเฮ้ยหลังๆพีเจกินนมเร็วแล้วนะ
หมดแล้ว
ครับกินจริงจังมากเลยอันนี้อาหารของแกะนะครับก็เป็นหญ้าเป็นแครอทนะฮะก็เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติเลย
นี่ ว้าย คือแม่รักสัตว์แต่แม่กลัวปากมันน่ะ เขาบอกหรืออ่านหนังสือว่าแบบเวลาเลี้ยงเด็กอะค่ะ1 วันอะให้อยู่ข้างนอกสัก3 ชั่วโมงก็จะแบบให้เขาเจออากาศข้างนอกบ้างที่ PM 2.5 ไม่รุนแรงอะนะคะมาต่างจังหวัดในนี้จะดี
อ่าฮะ โอเคตอนนี้เราพาพีเจนะครับไปดู
ไป ควักควา
การเลี้ยงไก่ของที่นี่นะฮะเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาพีเจไปเก็บไข่ไก่นะแล้วก็เดี๋ยวเอาไข่ไก่มาทำอาหารกันด้วยวันนี้ดูสิ
นี่ไงลูกไข่ที่หนูกินน่ะ
เนี่ยถ้าแม่อยากจะเลี้ยงไก่ที่
ได้ทำแบบนี้เหรอ
ในที่ของเราอะไรเงี้ยก็ต้องทำแล้วก็มีที่ให้มันเดินมันจะไม่เดินเพ่นพ่าน
คือค่ะว่าเรามีที่อยู่ประมาณ2 ไร่อยากจะใกล้ๆบ้านอยากจะทำเลี้ยงไก่ทำฟาร์มเล็กๆมาดูงานพามาดูงาน
พีเจเวลาเรียกไก่เขาเรียกงี้นะ อ๋อก็คือเราเปิดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
เขามาไข่ตรงนี้
เราก็ไม่ต้องปีนขึ้นไป ไข่ไก่ก็จะอยู่ในเข่งอย่างนี้นะครับมี
มีไหมมีไหม
นะครับ
โอ้เต็มเลยพี่
นี่คือมันไก่ไข่ใช่ป่ะคะ
ไก่ไข่นี่พี่เจป๊ามีไข่ไก่เต็มเลยเห็นเปล่า
ไข่หนูกินบางวันแม่ทำให้หนูกินวันละครึ่งฟองหนูรู้ใช่ไหมแบบนี้เป็นไข่ออร์แกนิกเลย
แน่
โอ้ยดีอ่ะพ่อเลี้ยงไก่บ้างเลย
น่ารักเนาะ เรียบร้อยน่ารักน่ารักหนึ่งอันครับ
รู้ยังนี่คือไข่ไก่ที่น้องกินทุกวันอ่ะ
นี่พี่เจก็กินวันละฟองนะ
วันนี้ได้ดูสัตว์หลากหลายเลยอุ้ยหนูลืมดูห่าน
โอเค ห่าน
ห่านเป็นงี้นะลูกควักควาก
ห่านยังไงนะหมามี
ควักควาก
ควักควา
เขามีแบบกัดได้จิกได้หนูห้ามไปใกล้นะเพราะว่าเรายังตัวเล็กอยู่
อุ้ยแต่ที่นี่นะเรื่องของระบบน้ำด้วยพี่ระบบน้ำนี่คือยังไงนะครับ
บ่อกรองอ๋อมันมีลำธารธรรมชาติแล้วก็ทำบ่อกรอง
อ๋อ ก็คือน้ำจากธรรมชาติแล้วเราก็มาผ่านบ่อกรองหลายๆหลายๆชั้นหลายๆขั้นตอน
โอ้ตื่นเต้นพอเห็นน้ำแล้วตื่นเต้น
เพื่อให้น้ำที่เด็กๆได้เล่นเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อถ้าบ่อโคลนนี่ก็คือเล่นโคลน
อ๋อตรงนู้นเป็นบ่อโคลน พี่เจคงยังเล่นไม่ได้นะครับ
แม่สัญญาว่าถ้าหนูโตกว่านี้ แม่จะพามาในสักวันหนึ่ง
นี่ไงตรงนี้คือเขากรองน้ำมาแล้วก็น้ำจะไหลไปตรงนู้นให้เด็กๆได้เล่นที่เป็นแบบน้ำสะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กด้วยคืออย่างที่เนี่ยเหมาะกับเด็กมากเพราะว่าคือทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นระบบที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในนี้เหมือนกับเป็นการช่วยโลกในการลดก๊าซเรือนกระจกคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่นี่เราจะรู้สึกว่าเราหายใจได้โล่งได้เต็มปอดมากขึ้น
อ๋อ ลด อ๋อลดพวกคาร์บอนนะ
ใช่พาพี่เจไปดูเต่ากับกระต่ายใกล้ๆนะ
ใช่
ป๊าป๊าอ่านนิทานให้หนูฟังบ่อยๆอ่ะกระต่ายกับเต่าเพลงเต่าร้องไงนะเต่าเต่าเต่า
โอ้ เต่าเต่าเต่า
เต่ามันมีสี่ขาสี่ต
เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
ีนเดินมา
มันทำหัวปุบปุบโปโปมันทำหัวปุบปุบโผโผลู่กนี่เต่าตัวจริง
มันทำหัวปุบปุบโผโผล่ มันทำหัวปุบปุบโผโผล หัวเต่าตัวใหญ่มาก
เต่าตัวจริงอันนี้ไม่ใช่เต่าที่อยู่ในอ่างอาบน้ำหนูอีกต่อไปแล้ว
พี่เจดู
พี่เจเต่าตัวใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรครับพี่เต่าบกถ้าอย่างตัวใหญ่ๆอย่างนี้อายุกี่ปีครับโอ้ใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โอ
ใหญ่ได้โอ้โหนี่ก็ใหญ่แล้วนะเขาบอกว่าถ้าจริงๆนะคือใหญ่ขนาดนี้เลยนะพี่เจ
้
อ๋อ3 ปีตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเฮ้พี่เจเดี๋ยวป๊าให้อาหารเต่าให้ดูลูกกลัว <laughs> ให้ข้างๆนะพี่ถ้าโดนกัดนี่นิ้วขาดเลยนะแต่ตัวนี้มันกินอยู่อ่ะเขาบอกว่าวิธีการให้คือให้ข้างๆนะ ว้าย
เห็นไหมพ่อก็กลัวเหมือนมีเลย
กลัวมันงับนิ้วอ่ะลูก เอาอีกสักชิ้นหนึ่งนะฮะเอาแบบไม่ดุ้งเอาแบบไม่ดุ้ง อันนี้นะ นี่PJ ไต่เต็มเลย
กระต่ายเต็มเลยลูก
พีเจไต่เต็มเลย
ไต่เต็มเลยเนี่ย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอ้ดูดิ
มันกระโดดเนี่ยหนูนี่คือของจริง
กระต่ายชอบกินอะไรครับ
นี่กระต่ายชอบกินแครอทเหมือนน้องเลยน้องก็กินแครอท
ต่ายชอบกินแครอท
มื้อเย็นวันนี้น้องก็มีแครอทนะ
ไต่นี่แล้วไต่ไต่
พีเจตกใจ
เต็มเลย โอ้มันอยู่เป็นห้องๆเลยนะเอาไหมครับเอาไหมครับนี่
ว้ายอะไรอะลูกมีเสียงแล้วพีเจมีเสียงแล้ว มา
ไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับสดๆจากฟาร์มที่ Mess for Fun นะครับวิธีการคือยังไงฮะคุณแม่ฮะ
เอาเนยก็ทากระทะไปเลยจ้า
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่าน้องโตกว่านี้ก็น้องก็สามารถมาทำได้ด้วย
สนุกได้
ซึ่งโซนตรงนี้ก็จะมี paint สีด้วยใช่ไหมครับพี่ paint กระถางได้ด้วยนะครับเด็กๆก็จะชอบเลยแต่ว่า
ชอบเลยเด็กๆชอบเลย
PJ เรายังค่อนข้างเล็กนิดนึงนะฮะก็
จิ๋ววันนี้พามา observe
มา observe มาแบบมาให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับวิถีธรรมชาติ ใช่ไหมนี่อุ้ย ไข่แดงใหญ่มาก1กระทะ2ฟอง
นี่
เราจะได้กินแบบสดๆเลยนะครับไม่เป็นไร
แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเข้าไปค่ะ
อ่าฮะ
แครอทก่อน
เออใช่อยากพูดใช่ไหมล่ะช่วยแบบป๊าถ่ายรายการใช่ไหมครับ
ฮอทดอกโอ้ยเด็กๆชอบเลยถ้าเป็นเด็กๆเนาะ
ฮอทดอก คุณแม่เป็นแบบไข่กระทะทรงเครื่องมากๆ <laughs> คือที่เนี่ยเขาแบบใช้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติจริงๆนะ
อ่ะเรารอเวลาผ่านไปเราไปกินไอติมหลอดก่อน
ดีอ่ะเขาใช้แบบใช้ถ่านแทนใช้แก๊สหุงต้มนะครับก็เป็นการช่วยโลกช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไปอีก
และนี่ค่ะมีกิจกรรมศิลปะให้เด็กน้อยด้วยนะคะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดพีเจโตกว่านี้ทำได้เลยก็คือนี่เป็นแก้วที่มาจากเศษวัสดุนะคะน่ารักนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำทั้งวันเลยจริงๆเด็กๆก็อยู่ได้ชอบแน่นอนนะคะแล้วก็มีที่พักด้วยเลิศมากๆเปลือกไข่ไปทำปุ๋ย
ใช่อันนี้เขามาตากให้แห้งก่อนแล้วก็ เอาไปบดให้ละเอียดแล้วก็ไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ด้วย
พ่อเคยทำ พ่อเคยปลูกผักริมระเบียงพ่อทำแบบนี้มันมีเห็นทิ้งขยะให้ตรงถังด้วยไหมคะ
แยกขยะนะครับ อันนี้
ทั่วไป
ขยะทั่วไปนะครับ เขาใส่ไปได้เลย สองคนไม่ได้สวีทกันนานแล้วนะที่รัก
<laughs> ลูกไปเก็บแล้ว
ตอนนี้เอาพีเจไปเก็บแล้วกินไข่หน่อยนะบำรุงไงจะได้มีน้ำนมนะ
แม่ก็มีของแม่
ไม่กินหน่อยเหรอสักนิดนึงก็ได้อะ
แม่ต่อมีเปลือกไข่เข้าไปเลย
แอบขอสวีทกันนิดนึงนะครับ ส่วนพีเจก็เติมนมอยู่โอ้โห
ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะ ได้มาดูสัตว์ตัวเป็นๆตั้งหลายตัวไงใช่ไหมครับ
วันนี้นะครับ PJ ก็อายุประมาณ 8 เดือนอ้าว
8 วันนี้นะคะ อย่างที่เราเที่ยวกันเนี่ยคือเรียกว่าเราเที่ยวอย่างรับผิดชอบคุณพ่อ
ได้คุณแม่รับผิดชอบไปก่อนนะเขาต้องรับผิดชอบลูก
เที่ยวอย่างรับผิดชอบคืออะไร
พีเจ
วันนี้นะ สิ่งที่เราดำเนินการเดินทางมาเราใช้รถคันเดียว 6 คนเลยนะคะ แล้วเราก็พา PJ ทำกิจกรรมให้อาหารสัตว์จากธรรมชาติ ไก่ที่เลี้ยงจากฟาร์มออร์แกนิก การทำศิลปะนะคะ จากเศษวัสดุอย่างน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยทุกอย่างเขาก็เอาเหมือนมีการกรองมีเอาจากธรรมชาติมีโซลาร์เซลล์ที่นี่มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ เป็นการแบบส่งเสริมสถานที่ที่ทำให้เราได้เที่ยวอย่างรับผิดชอบ
ครับ
รู้ไหมทุกคนเราจะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ หรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ถึงปีละหลายตันเลยนะ
ถูกอย่างวันนี้ที่เรามาด้วยกันเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันคุณแม่ฝากหน่อย <laughs> วันนี้เรามากันกี่คนนะคุณแม่
6
วันนี้เรามากัน 6 คันเรา6คนก็คือเรามากัน6คนก็คันเดียวก็จะได้ช่วยประหยัดเรื่องของน้ำมันอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็รถคันเดียว6คนนะครับแล้วก็มีอาหารคนละ1มื้อมีนมของน้องPJเราก็ใส่ไปในการคำนวณด้วยนะครับ
คันเรา 6 คน ค่ะ ค่ะ
ผลสรุปออกมาก็คือวันนี้ปริมาณในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของพวกเรานะหรือว่า CO2 เนี่ย 1.82 ในการที่เราช่วยโลกไป
ก็ถ้าเกิด เรามีลูกเราก็จะได้สอนลูกว่าให้เที่ยวอย่างรับผิดชอบให้ลูก
โอเคหวังว่าวันนี้PJ คงจะมีความสุขนะฮะกับการมาเที่ยวที่ Made for Fun นะครับ
แม่รู้น้องเที่ยวเยอะน้องเลยง่วง
ขอบคุณ Made for Fun ด้วยนะครับที่พาเรา
ทำสถานที่ดีๆแบบนี้
ทำสถานที่ดีๆแบบนี้ให้แบบเด็กๆได้มาทำกิจกรรมกันด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ธรรมชาติ
เป็นไงผมปิวเลยใช่ไหมเพลินเลยใช่ไหม
อะ ฮะ
มันเลยง่วงเลยใช่ไหมหนูนวดแล้ว
ฮะ โอเค
สวัสดีค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับอยากมาเที่ยวแบบเราแล้วก็ช่วยธรรมชาติด้วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ carbon footprint นะครับก็มาได้เลยนะครับที่
ค่ะ
Made for Fun หรือจริงๆแล้วที่ไหนก็ได้หรือจริงๆแล้วแค่อยู่บ้านก็สามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เหมือนกัน
กว่าเขาจะโตนะคะอยากรักษาโลกใบนี้เพื่อให้เด็กรุ่นนี้เขาอยู่ได้อย่างแบบปลอดภัย
ให้เขาได้มีที่
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะครับเราก็ค่อยๆสอนเข้าไป
ใช่ แม่ก็จะพูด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 อย่างเงี้ยทุกวันให้มันซึมเข้าไปในหัวหนูทุกวัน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 อย่างเงี้ยได้ไหมลูก
เอาล่ะหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคร
ฝากักดไลค์กดแชร์กด
บ
Subscribe ให้น้องPJ ด้วยนะครับ
ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไว้เจอกันคร
ครั
บ
บ
มือเปียกมากเลยคร
ลาทุกคนไปัก่อนนะครับน้ำลายเยิ้มเลยครับ
บ